โอ้โห ติดไปเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เยอะมากครับ sub box มหัศจรรย์ของเราครับ สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาว่าชุด sub box มหัศจรรย์บรรลือโลกครับ ในรถ Toyota Camry คันนี้ครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android สุดล้ำครับ เซตนี้ครับ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ นี่ครับ sub box มหัศจรรย์ Mercury DSP 8.4 HD ครับ sub box ที่มี Prime และ processor ในตัวครับ พร้อมระบบ Bluetooth Streaming Mode ครับ และสุดยอดระบบเสียงใสของ Alpine ครับ SS65C ครับ แยกชิ้นอย่างดีคู่หน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Alpine SS65 ครับลำโพงสองทางตั้งช่องเดิมทั้งหมดครับ และกล้องบันทึกหน้า DP Mini ครับ กล้อง Super HD ครับ มาพร้อมกับหน้าจอ 10 นิ้วระบบ Android สุดล้ำครับ จะเจ๋งขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับ นี่ก็ตำแหน่งติดกล้องบันทึก DP Mini ของเราครับ กล้อง Super HD ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับและนี่ก็เป็นตำแหน่งติด sub box มหัศจรรย์ของเราครับ sub box Mercury DSP 8.4 HD ครับ sub box ที่มี processor ในตัวครับ ตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมต่อครับ ครับและนี่ก็คือหน้าจอ 10 นิ้วระบบ Android ตรงรุ่นของเราครับ หน้าจอใหญ่ขนาด 10.2 นิ้วครับ เป็นรุ่น Octa-core RAM 6 ROM 128 ครับ ดีไซน์สวยเข้ารูปคอนโซลครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ งานเนียบนิ่งครับ เรียบสวยดูดีเลยครับ มาพร้อมกับระบบคอมจูนครับ ผ่าน sub box มหัศจรรย์ของเราครับ แบบกราฟิก EQ ครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปฟังเสียงกันในรถเลยครับ ครับเสร็จแล้วครับกับชุด sub box มหัศจรรย์บรรลือโลกในรถ Toyota Camry คันนี้ครับ สินค้าขายดีอันดับหนึ่งครับ คันนี้ก็มาพร้อมหน้าจอ 10 นิ้วตรงรุ่นระบบ Android ครับ ดีไซน์สุดล้ำครับนี่ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ รุ่นนี้นะครับ หน้าจอนี่ขอบฝังเรียบเลยครับ เสมอคอนโซลครับ ดีไซน์ใหม่ครับนี่ครับ เป็น Plug and Play ทั้งหมดครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสเปคเทพ Octa-core RAM 6 ROM 128 ครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube ได้เลยครับ YouTube ก็มีคอนเทนต์ต่างๆให้ชมมากมายครับ เดี๋ยวไปชมสักอันหนึ่งครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ จอใหญ่เต็มตาครับ
When a
โอ้โห สวยงามครับ ดังมาจากพวงมาลัยได้เลยครับ
man mind on nothing else, and he trade the world for the good thing he's found. If
คันนี้มาพร้อมสุดยอดลำโพงเสียงชายของ Alpine ครับ SS 65C ครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ เข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ
Turn his back on his best friend.
มิติเสียงเปิดกว้างครับ
Down.
มาพร้อมกับ sub box มหัศจรรย์ของเราครับ เบสนุ่มลอยครับ
He spent his very last dime, yeah.
และนอกจากนี้ครับยังสามารถใช้งานอย่างแผนที่นำทางได้ครับ
Hold on to what he needs.
ไปยัง Google Map ครับ แผนที่นำทางครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับสะดวกครับ และยังมีระบบ PIP ครับ นี่ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ Picture in Picture ครับ สุดล้ำเลยครับ ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยปุ๊บภาพตัดออโต้ครับ พอคืนเกียร์มาหน้าเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวพอชมฟังก์ชันหนึ่งบ้างครับ สักครู่เดียว โอเคครับ มาชม Bluetooth Streaming Mode กันบ้างครับ เล่นผ่านแอป Tidal Master ครับ ส่งสัญญาณเสียงแบบดิจิตอลครับ ผ่าน sub box มหัศจรรย์ของเราครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ มิติเสียงสุดยอดครับ โอ้โห กองใบใหญ่ตกด้านหน้าเลยครับ ช้าจริงๆครับ ทรงพลังเลยครับ โอ้โห สุดๆครับ Sub Box มหัศจรรย์บรรลือโลกครับ ตำแหน่งหน้าจอ DRC ครับ มีถึง 6 Memory Mode ครับ ปรับแต่งเสียงด้วยระบบคอมพิวเตอร์ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจงานตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาได้ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ผมมานะครับ สวัสดีครับ